ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องครับ FC ฮิวโก้รถบ้านครับ วันนี้นะครับหลังเลิกงานผมพามาชมนะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Tiger D4D นะครับปี 02 ครับแท้ 100% ครับตัวนี้ สีสันตามสภาพนะครับ คันนี้ขอขายตัดตามสภาพนะครับ เพิ่งร้อยได้รถมาครับ ยังไม่ทำความสะอาดนะครับ มาวิดีโอให้พี่ๆน้องเพื่อนๆครับได้รับชมก่อนนะครับ เพื่อเอาไปใช้งานนะครับวิดีโอเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ ในการซื้อรถเอาไปใช้งานแต่ละคันครับคันนี้นะครับผมขอขายราคาตัดสดครับที่ราคา 59,000 บาทนะครับ เอาไปเข้าไร่เข้าสวนครับคันนี้เครื่องดีครับแอร์เย็นนะครับช่วงล่างนิ่งล้อแม็กครบเลยนะครับกระบะ back liner นี่ครับมีแผลสดครับเห็นไหมครับ แผลสดนะครับจากการใช้งานนะครับแล้วคันนี้นะครับ ระบบไฟออกครบนะครับ ท้ายเดิมครับคันนี้ท้ายเดิมครับ ครับท่าเดิมท้ายเดิมนะครับ อึ๊บ สภาพตามสภาพเลยนะครับ ราคานี้ครับ 59,000 บาทท่านใดรับได้ก็ มาเอาไปใช้งานครับนะครับ มีร่องรอยแล้วทีนี้เคยทำสีมาแล้วครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพื่อง่ายการตัดสินใจแต่คัสซีสวยครับ รถคัสซีสวยขับทางไกลสบายครับ ประมาณนี้นะครับ ล้อแม็กครบนะครับ ภาษีนะครับภาษีคันนี้เป็นนะครับวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ เพิ่งขาดครับขาดปีครับเราสามารถไปต่อได้ครับ ราคานี้นะครับเอาไปเข้าไร่เข้าสวนครับ 59,000 บาทสนใจก็โทรมาครับ 0895727731 นะครับ ผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ รับชมกันครับ นี่ครับ หน้ายังติดเดิมอยู่นะครับเพจเดิมนะครับเพจเดี๋ยวให้ดูเพจครับ คันนี้ครับครับปี 02 ครับแท้ครับ เครื่องดีครับยังไม่ทำความสะอาดเครื่องแห้งๆเลยนะครับคันนี้ไม่เยิ้มครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องครับให้ดู รอบคันก่อนนะครับ โอเคครับ เลขเครื่องคงมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ายังไม่ทำความสะอาดนะครับ แต่รับประกันการโอนแน่นอนครับรับประกันการโอน 100% ครับ บริการขับส่งถึงหน้าบ้านนะครับ กระจกคันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ ขึ้นลงได้ครบนะครับ กุญแจล็อกได้นะครับรถล็อกได้ครับ เบาะไม่ขาดนะครับมีแตกบ้างนิดหน่อยนะครับเบาะไม่ขาด ประมาณนี้ภายในสวยครับ เดี๋ยวติดเครื่องเลยนะครับ ครับไฟเครื่องยนต์ไม่โชว์นะครับเนี่ย เครื่องนิ่งๆครับระบบใช้ได้ครับเครื่องเสียงก็เล่นได้ครับ เครื่องดีครับไม่ไอไม่พ่นครับคันนี้ ดูน้ำก่อนครับ น้ำนิ่งๆครับ แล้วนิ่งๆครับ เครื่องก็ไม่พ่นครับ เครื่องดีมากครับคันนี้ครับ เครื่องดีมากครับ ท่านใดสนใจที่จะ เอาไปนะครับเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ไม่ซีเรียสเรื่องสีสันนะครับ เอาไปใช้งานก็โทรมาครับ 0895727731 ครับ ราคาผมตั้งเอาไว้ที่ 59,000 นะครับ 59,000 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอนนะครับ ถ้าเอาไปโอนเองก็ลดได้บ้างครับนิดหน่อยครับ ราคานี้หายากครับ Tiger นะครับ D4D นะครับราคา 59,000 ครับ เกียร์เฟืองท้ายใช้ได้ครับพวงมาลัย power เบาครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาด้วยนะครับท่านไหนสนใจก็โทรมาครับเบอร์ผมโดยตรงนะครับ 0895727731 ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ